สวัสดีครับเพื่อนๆ PtomAllstar วันนี้พี่จะมาสอนสเต็ปการเก็บตัว EXP แบบยากกันนะครับผมการเข้ามาเก็บตัว EXP ถ้าเรามีสเต็ปในใจนะครับจะทำให้เราเก็บแบบง่ายๆเลยนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็จะใช้ตัวธนูหรือตัวแอตแลนตาของเรานะครับผมซึ่งได้จากฟักทองหนึ่งนะครับผมพี่ก็จะใช้แทนไอเซนนะครับผมโดยปกติการเก็บ EXP แบบยากนะครับผมตัวที่เล่นได้ง่ายที่สุดก็คือตัวไอเซนนะครับผมแต่ตอนนี้สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ไปเก็บไอเซนนะครับผมก็หาตัวแอตแลนตามาเล่นได้นะครับผมก็ไปขอ trade จากเพื่อนมาก็ได้นะครับผมเป็นตัวฟักทองหนึ่งนะครับผมแล้วก็มา Evolution เป็นตัวแอตแลนตานะครับผมก็เข้ามาเล่นแบบไอเซนเลยนะครับผมพี่ก็จะถอดไอเซนออกแล้วก็ใส่ตัวแอตแลนตามาแทนนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นออฟลุงของไอเซนของเราเลยนะครับผมการเก็บ EXP แบบยากนะครับผมถ้ามาเก็บคนเดียวจะง่ายมากๆเลยนะครับผมถ้ามาเก็บหลายๆคนนะครับทุกคนจะต้องเล่นเป็นสเต็ปเดียวกันนะครับผมเพื่อนๆก็อยากจะเล่นกับพี่มากนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเล่นกับพี่ เข้าใจสเต็ปนี้ไว้เลยนะครับผม ก็มาเพื่อนๆเลือกโหมดการเล่นเป็นแบบยากเลยนะครับผมวางตัวปั๊มเงินก่อน wave ที่หนึ่งจะเริ่มนะครับผมเราจะทำการปั๊มเงินก่อนนะครับผมในช่วงสาม wave แรกนี้เราจะเปิด auto ก่อนนะครับผมปลาย wave ที่หนึ่งมีเงินเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆปั๊มเงินตัว Speed Wagon ด้วยนะครับผมเมื่อเงินเด้งใน wave ที่สองนะครับเราจะลง unit damage หนึ่งตัวนะครับผมสำหรับชุดนี้พี่ใช้เทพเงามาพี่จะลงเทพเงาก่อนนะครับผมแล้วเมื่อเทพเงากำจัด monster ได้บ้างนะครับผมก็จะลงตัวแอตเลนตาช่วยนะครับผมแล้วก็ลองไปปั๊มเงินดูนะครับผมแต่เมื่อเงินเด้งใน wave ที่สามแล้วนะครับเราจะทำการปิดการข้ามนะครับผมแล้วก็ลงตัวแอสตาทันทีเลยนะครับผมค่อยๆลงตัวแอสตาไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นตัว monster วิ่งลงทางด้านล่างนะครับให้ลงแอสตาหนึ่งตัวทันทีนะครับเราจะลงจนกว่าตัวร่ายเวทที่มีตัวหนังสือสีชมพูจะหมดนะครับผมเราถึงจะกลับไปปั๊มเงินนะครับผมในช่วงที่เข้า wave ที่สามมานี้ไม่เน้นให้เพื่อนๆปั๊มเงินนะครับต้องลง unit ก่อนนะครับผม และเมื่อมีเงินลง I ได้ก็ลง I นะครับผมแล้วก็ทำการเปิดการข้ามแบบ auto เลยนะครับผมเมื่อเงินเด้งใน wave ที่สี่นะครับให้เพื่อนๆเน้นอัพที่ตัว Speed Wagon ก่อนนะครับผมเงินเหลือก็ไปอัพที่ตัว I นะครับผมแล้วก็รอเงินใน wave ที่ห้าเด้งขึ้นมาเราจะทำการอัพตัว Speed Wagon ขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็ไปอัพที่ตัว I นะครับผม wave ที่สี่กับ wave ที่ห้าเราจะเน้นอัพเงินอย่างเดียวนะครับ wave ที่หกนะครับเราจะไปเลือกตัว Atalanta ของเราหนึ่งตัวนะครับอัพให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับอย่างน้อยต้องขั้นที่สองนะครับผมแล้วก็รีบกลับไปอัพตัว Speed Wagon กับตัว I ของเราเลยนะครับผมเงินใน wave ที่เจ็ดเด้งขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆอัพตัว Atalanta ของเราต่อไปอีกนะครับผมเราจะอัพ Atalanta จนกว่าจะ Full แอล อี นะครับผมแต่ถ้าไม่สามารถถึงขั้น Full แอล อี ได้นะครับให้กลับมาปั๊มเงินที่ตัว Speed Wagon และตัว I นะครับรอเงินใน wave ที่แปดเด้งขึ้นมานะครับผมก็สามารถอัพตัว Atalanta ให้ตีแบบ Full แอล อี ได้นะครับเงินที่เหลือเราก็ไปวางหนวดดำสักหนึ่งตัวก่อนนะครับผมแล้วก็รีบไปปั๊มเงินเลยนะครับผมเมื่อเงินเด้งใน wave ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆวางตัวหนวดดำก่อนนะครับผมค่อยๆวางหนวดดำไปทีละตัวในแต่ละ wave ก็ได้นะครับผมแล้วก็เน้นปั๊มเงินนะครับผม เราจะปั๊มเงินจนกว่า Speed Wagon ของเราจะอยู่ในขั้นที่สิบหกนะครับผมแล้วก็ I ของเรานะครับให้อยู่ในขั้นที่สิบเอ็ดนะครับผม เมื่อเพื่อนๆสามารถปั๊มเงินได้ตาม step นี้แล้วนะครับผมเงินที่เด้งใน wave ถัดไปนะครับให้เพื่อนๆเน้นวางตัวอัสตาแล้วก็ตัว อัตแลนตานะครับผมตัวแอสตาจะเป็นตัวเดียวที่ตีแอร์ในเซตนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเน้นอัพที่ตัวแอสตาไปด้วยนะครับผมส่วนตัวแอตแลนตานะครับก็เน้นอัพทีละตัวเลยนะครับให้โจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับผมแต่ในช่วงแรกยังไงขออัพแอสตาให้ไปอยู่ในขั้นที่ สี่ ก่อนนะครับผม ช่วง wave ที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะเป็นช่วงที่มีเงินเด้งขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอัพ unit ให้ทันนะครับผมก็เน้นไปอัพตัวแอสตาให้อยู่ในขั้นที่ สี่ นะครับผมด้านหน้า หนึ่ง ตัวด้านหลัง หนึ่ง ตัวนะครับผมตัวแอตแลนตาของเราอัพให้อยู่ในขั้นที่ สี่ เช่นเดียวกันนะครับโจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับผมส่วนตัวแอสตาและตัวแอตแลนตาที่อยู่ทางด้านหลังนะครับที่ยังไม่ได้อัปเกรดครับเพื่อนๆสามารถขายแล้วมาลงทางด้านหน้าแล้วก็ทำการอัปเกรดได้เลยนะครับผม สำหรับตัว Atalanta ไม่มี skill ถอยหลังเหมือนไอเซนนะครับผมเพราะฉะนั้นใน wave ที่ สิบห้า ช่วงที่บอสออกมาจะมี monster หลุดไปทางด้านหลังนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆแก้ปัญหาด้วยการวางหนวดดำสักหนึ่งตัวนะครับผมชะลอ monster วิ่งเร็วที่หลุดไปทางด้านหลังนะครับผมแต่สำคัญมากๆเลยก็คือเน้นให้เพื่อนๆอัพ unit ทั้งอัสตาแล้วก็ตัว Atalanta ของเรานะครับผมเงินที่เหลือเพื่อนๆอยากจะอัพตัวเทพเงาไปบ้างก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าเน้นที่เทพเงานะครับผมเน้นที่ตัวแอสเลนต้าก่อนนะครับผมให้โจมตีแบบ Full เอ โอ อี ทั้งหมดทุกตัวนะครับผมแล้วก็ไปอัพตัวแอสตาบางตัวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังเล่นไม่คล่องนะครับก็แนะนำเล่น speed คูณหนึ่งไปก่อนนะครับผมคล่องเมื่อไหร่แล้วเราค่อยปรับ speed คูณสองนะครับผมแต่คูณสามไม่แนะนำนะครับผมเพื่อนๆที่จะมาเล่นด้วยกันนะครับต้อง step นี้ไว้เลยนะครับผมเราจะได้มาเก็บตัว EXP ด้วยกันนะครับผมแต่ถ้าเราอยากเก็บแบบสบายๆนะครับเน้นให้เก็บคนเดียวจะดีกว่านะครับผมง่ายกว่ามากๆเลยนะครับผมการเข้ามาเล่นหลายคนนะครับพลัง monster นะครับผมจะมากเป็นผลคูณของจำนวนคนเลยนะครับผม สามคนก็สามเท่าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการมาเก็บหลายๆคนนะครับทุกคนจะต้องเล่นเหมือนกับการเล่นคนเดียวเลยนะครับผมต้องรับผิดชอบ damage ของตัวเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไอเซนนะครับผมก็ไปหาตัวแอตแลนต้ามาเล่นแทนไอเซนได้เลยนะครับผมก็เล่นตาม step นี้เลยนะครับถ้าจะเล่นกับพี่ก็ท่อง step นี้มาด้วยนะครับผมและเราจะเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม All Star Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ